สวัสดีครับ วันนี้นะครับ อาหารเหนือทำง่ายๆที่บ้านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำเป็นต้มไก่นะครับ ตัวนี้เป็นไก่พันไข่นะครับ ไก่พันเหนียว นี่ฮะ วัตถุดิบก็จะมีหอมขาว หอมแดง ข่า จะไคร้ ใบมะกรูด พริกนะฮะ มะนาว ผักก็มีหอมป้อม ต้นหอม แล้วก็หอมป้อมเปอร์นะครับ น้ำมะนาวเนาะ แล้วก็เป็นมะเขือส้ม น้ำมะขาม น้ำป๋า ผงปรุงรส ชูรสครับ เดี๋ยวไปชมวิธีการทำกันครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มาใส่ข่า จะไคร้ หอมขาว หอมแดง ต้มไปเลยครับ หลังจากนั้นใส่เป็นเกลือนะครับ น้ำป๋า และผงชูรสนะครับ ผงปรุงรส ในส่วนของไก่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต้มไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าไก่พันธุ์นี้มันจะเหนียวนะครับ ต้มไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอไก่สุกแล้วก็เปื่อยดีแล้วนะครับ ก็ใส่ใบมะกรูดลงไป ตามด้วยน้ำมะขามนะครับ กับน้ำมะนาว มะเขือส้มครับ พอมะเขือส้มสุกนะครับ เราก็ปิดแก๊สได้เลย ใส่พริกทอดนะครับ แล้วก็ผัก นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ต้มไก่ครับผม ตัวนี้จะเป็นไก่พันธุ์นะครับ จะออกค่อนข้างเหนียวนะครับ เราก็ต้มเหมือนๆหน่อยนะครับ มันจะอารมณ์เดียวกับไก่บ้านครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ต้มไก่พันไข่ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ